สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คลิปนี้เป็นการแปลคอมเมนต์ของชาวเกาหลี ในช่อง YouTube ของเกาหลีเอง ที่เขานำเสนอเรื่องราวของปาร์คฮังซอที่พาเหล่าทีมชาติเวียดนามกลับบ้าน ในตอนที่อยู่ในสนามบินของประเทศเวียดนาม มารับฟังคอมเมนต์ของทางเกาหลีที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ เขาจะรู้สึกกันยังไงนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ที่หนึ่ง ผู้อำนวยการปาร์คผู้ซึ่งมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเวียดนาม ขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักของคุณ อย่างจริงจังและเยือกเย็น คอมเมนต์ที่สอง การได้เห็นผู้กำกับฉันรู้สึกได้อีกครั้งว่า การได้รับความเคารพและความรักจากผู้คนมากมายนั้น ช่างวิเศษเหลือเกิน ฉันเชียร์ในขณะที่ดูเกมเวียดนาม ซึ่งไม่คุ้มที่จะพูดถึง และฉันคิดว่ามันสนุกมาก ขอบคุณ คอมเมนต์ที่สาม ขอบคุณมากที่เป็นแบบอย่างของโค้ชที่ดี ครูที่ดี มันจะสร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับชาวเวียดนาม ฉันหวังว่าจะได้เห็นว่าอิทธิพลที่ดีนี้จะเติบโตขึ้นในอนาคต คอมเมนต์ที่สี่ สวยงามกว่าที่จะทำความสะอาดและจากไป และหลังจากปีหรือสองปี ชาวเวียดนามจะรู้สึกคิดถึงผู้กำกับปาร์คขอบคุณมากสำหรับการทำงานหนักของคุณ คนนี้เขาน่าจะหมายความว่าปาร์คฮันซอเขามาเป็นผู้จัดการทีม และทำให้ประเทศเวียดนามประสบความสำเร็จนะครับ คอมเมนต์ที่ห้า ขอบคุณที่ทำงานหนักมาตลอดห้าปี ฉันจะสนับสนุนคุณสำหรับการแสดงที่ยอดเยี่ยมของคุณในอนาคต คอมเมนต์ที่หก น้ำตาของฉันคลอเบ้า เมื่อเห็นฮิดดิ้งจากพวกเราไป และฉันคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว แต่ถึงแม้จะผ่านไป ยี่สิบ ปี ฉันก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จกับฮิดดิ้งได้ คนนี้ยังคงอาลัยอาวรณ์อดีตโค้ชกุดฮิดดิ้งนะครับ ที่พาทีมชาติเกาหลีใต้เข้ารอบรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง นะครับ คอมเมนต์ที่เจ็ด เมื่อฉันไปเที่ยวฮานอยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉันรู้สึกได้ถึงความนิยมอย่างล้นหลาม จากการดูภาพถ่าย ภาพวาดของผู้กำกับปาร์คที่มีอยู่ทั่วเมือง คนนี้ก็ช่างสังเกตมากนะครับ ในการไปเที่ยวที่ฮานอยประเทศเวียดนาม คอมเมนต์ที่แปด ฉันตบมือให้กับผู้กำกับปาร์คฮันซอที่ปลุกความหลงไหลในชาติ คนนี้แอดมินคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงชาติเวียดนามนะครับ ไม่น่าจะหมายถึงเกาหลี คอมเมนต์ที่เก้า เขาเป็นวีรบุรุษของเวียดนามที่ไม่มีวันกลับมา <laughs> ก็ใช่สิเขาลาออกแล้วนี่ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาให้ความเห็นว่า เช่นเดียวกับที่โค้ชฮิดดิ้งยังคงเป็นฮีโร่ในใจของพวกเรา วีรบุรุษที่ชื่อว่าปาร์คฮังซอจะยังคงอยู่ในใจของชาวเวียดนาม สหายที่สวยงามของไรดิ้งและเวียดนามนั้นยอดเยี่ยมมาก เราจะเป็นกำลังใจให้กับความท้าทายอีกครั้ง ของผู้กำกับปาร์คฮันซอ คนนี้ก็คงยังไม่ลืมอดีตโค้ชเกาหลีกู๊ดเฮดดิ้งนะครับ ที่พาเกาหลีประสบความสำเร็จผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง และที่เขาบอกว่าไรดิ้งแอดมินไม่แน่ใจนะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลี ที่ได้ดูคลิปของปาร์คฮังซอ ผู้จัดการทีมชาติเวียดนามที่พานักเตะเวียดนามกลับถึงสนามบินที่ฮานอย ซึ่งดูแล้วชาวเกาหลีก็จะให้กำลังใจคนของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเชียร์ทีมชาติเวียดนามอีกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินหลอนๆก็จะขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและบ๊ายบาย
Deposit photos. Deposit photos. Deposit photos.